ครับอันนี้ก็เป็น อี พี สองนะครับก็อยู่กับผู้ช่วยเดี่ยวเหมือนเดิมก็สวัสดีครับผู้ช่วยเดี่ยวก็พาดูอีกประมาณสี่คันที่เหลือก็เป็นตัวเตี้ยบ้างแล้วก็รถเก๋งบ้างนะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อันนี้หน้าแชมป์ปีเท่าไหร่ครับผู้ช่วย
ปีสองพันสิบสี่ครับ
ปีสิบสี่ราคาเริ่มต้น
อ่าสี่แสนสองหมื่นห้าพัน
สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ถ้าเงินสดก็ลดไปเลยเหลือสี่แสนนะ
ครับ
ต่อให้เลย ห้าพัน ไม่ต้องมาคุยกันแล้วก็แถมผู้ช่วยบอกว่าแถมล้อแม็กให้
ล้อแม็กฮะ
นี่อยากได้ล้อแม็กเราจัดล้อแม็กให้เลยจัดทรงเตี้ยๆหล่อๆได้เลยสำหรับรถซิ่งทั้งหลาย ประมาณนี้เป็นเกรดตัวอะไรอ่ะผู้ช่วย
ตัว E ฮะ
คันนี้สีขาวเกรดตัว E
เกรดตัว E
อ่ะมาดูกันหน่อยดีกว่า เปิดห้องเครื่องรอกันเลยนะครับนี่
ครับอ่าดีครับ
ก็เกรดตัว E ก็เป็นกระจกไฟฟ้าหมดละหายห่วงนี่แผงประตูก็สบายๆมันก็สีสำหรับคนชอบแบบสปอร์ตสปอร์ตก็ดำๆหน่อย ถ้าชอบกว้างๆก็เป็นสีเบจไปนะนี่ดูสีเดิมๆนะนี่
เดิมๆฮะเดิมครับ
สติกเกอร์นี่แบบ กึดๆเลยนี่รอยเล็บขูดได้เลย
เดิม ทุกอย่างครับ
นี่สวยมากนะ ตัวนี้เบาะยังใช้ได้อยู่เลยแล้วลายตัวนี้ก็สวยนะ เดิมหมดเลยนะ นี่ตัวนี้ก็มีเป็นวิทยุเล่นซีดีได้หนึ่งแผ่นนะเป็นเกียร์ห้าสปีด แผงประตูด้านข้างนี่สวยมากเลยนะ นี่ซอกในเดิมนะแผงประตูเดิมผ้าหลังคา เดิมลงยันนิดนั่นหน่อย นี่เป็นออกจากศูนย์ป้ายแดงนะเป็นของ โตโยต้า แก่นนคร สีสันเดิมรวมก็เหมือนเดิมนะสีขาวแบบนี้นะจริงๆต้องมีร่องรอยเยอะนะเพื่อนแต่อันนี้ผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสีสันเขาเก็บมาหมดละเรียบร้อย เขาเรียกว่า เป็นอดีตน่าจะเคยเป็นรถซิ่งมาก่อนดูจากทรงแล้วมีค้ำมาให้ด้วยนี่เอาไปเราก็แค่จัดทรงใส่ล้อกดเตี้ยลงนิดนึง
ครับถ้าถ้าไม่อ่าถ้า
ก็จบเลยรอเลย
ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกเดี๋ยวเราใส่
อืมเป็นกันชนได้
เป็นกันกันกันชนได้ครับกันชนได้
ก็ถ้าไม่ชอบถอดออกได้กันชนก็แถมให้ไปเลยแล้วก็พื้นบุกบะก็ยังมีอยู่
ครับ
นี่ไม่มีร่องรอยการเจาะการ บรรทุกคอกแน่นอนหายห่วงเรื่องช่วงล่าง ได้ นี่โดยรอบคันนะสีสันโดยรวมนี่โห
สีเดิมฮะตัวนี้สีเดิมครับ
สีเดิมผ่านมากเลยอ่ะ
สีเดิม ครับ
อืม
นี่รอยรอยยังมีไม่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 เก็บนะครับเพราะเพราะอยากให้รู้ว่ามันเป็นสีเดิมจริง
ไม่เก็บด้วยนะ อืมรอยเบียดนิดนึง นิดเดียวจริง อ่ะดูฝั่งนี้ต่อนะ นี่ ฝั่งนี้ก็ถือว่าดีนะสวยแผงประตูด้านข้าง
ๆฮัลโหลครับอาม่า
เดิมหมดนะทุกอย่างเลย
อ่า ครับเข้าไปครับอาม่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพอดีอยู่กับลูกค้าอยู่ครับครับอาม่าอยู่อยู่อยู่กับลูกค้าอยู่ครับ
แล้วก็ถือว่าสวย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  เป็น แอร์แบ็กให้สองใบเลยนะ
อ๋ออ๋อพออ่าพอดีผมว่าเมื่อวานที่ผมติดไอ้ธุระนี่ครับอาม่า
ถือว่าสวยสวย แล้วก็เป็นกระจกตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า
ครับพอดีเขาไป
มีมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็เป็นหน้าแชมป์ละ
บอบอครับ
ไฟหน้าก็ยังเป็นหลอด หลอดธรรมดาอยู่ประมาณนี้
ครับ
แต่ตัวนี้ก็เป็นมี
มือนี้ครับมือนี้ครับมือนี้
เทอร์โบเรียบร้อย ก็ต้องไปดูตรงสัญลักษณ์ด้านข้างนะตัวนี้ยังไม่ใช่ วี เอ็น Turbo อ่ะดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า สีขาวจั๊วเลยนะคันนี้ ตัวนี้ยังไม่ใช่ วี เอ็น Turbo เนาะ
ใช่ฮะ
อ่า ตัวนี้เป็นยังไม่มีไฟตัดหมอก นี่ห้องเครื่องก็คือมียังมีรอยฝุ่นรอยอะไรอย่างนี้อยู่เลยอะ คันหน้าเดิมนี่คันหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมดผ่านเลย นี่เดิมหมดทุกสิ่งทุกอย่างประมาณนี้ แต่ก็มีเทอร์โบให้หนึ่งตัวนะประมาณนี้แค่นี้ก็พอเพียงพอละตัวเตี้ย ก็แรงละ น้ำยาใสกิ๊บประมาณนี้ สวยสวยราคาอีกรอบนึงเผื่อใครสนใจคันนี้เลย
ราคาอยู่ที่สาอาสี่แสนสองหมื่นห้าพัน
สี่แสน สองหมื่นห้าพันบาท เงินสดลดไปสองหมื่น ห้าไปเลย
ครับ
แล้วก็แถมล้อแม็กด้วยนะ โปรโมชั่นอันนี้ล้อแม็กอยากได้ลายไหนยางประเภทไหนมาคุยกัน ประมาณนี้รถปีเท่าไหร่นะสิบ
ปีสองพันสิบสี่
สิบสี่เครื่องนี่เดิมมากนะสตรงสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลยปีสิบสี่เอาไปก็
ครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบครับสีตรงสีแต้มยังอยู่เหมือนเดิม
ใช้ได้อีกยาวๆอ่ะ อืม สวยมาก ผ่านเลย อ่ะ คันถัดมา
คันถัดมาเป็น
หน้าเก่า
ครับผมเป็นปีสองพันเก้า
ปีสองพันเก้า
ครับผมครับ
ตัวนี้ cab เปิดได้ยังผู้ช่วย
เปิดได้แล้วฮะเป็น smart cab ฮะ
เปิดได้แล้ว smart cab ด้วย
ครับผมครับเป็นตัว
อ่า
smart cab
ปีสองพันเก้า เครื่อง ดี โฟร์ ดี
ครับ
อ่า ก็มีเทอร์โบเรียบร้อย นี่ดูเจ้าของเดิม ตัวนี้ สวยๆ มีตัวนี้ด้วยนะ
ครับผมครับ
แถมให้ไปเลยอย่างนี้อืมอืม
แถมให้ไปเลยฮะแถมให้ไปเลยเพราะว่าเราซื้อรถบ้านมาจริงๆฮะ
อืม ซื้อมายังไงแล้วก็ขายไปอย่างนั้นเลย
อ่าขายงั้นเลย
นี่ขวดน้ำยังไม่เอาออกเลยดูดิ <laughs> นี่ดูดิ พวงมาลงพวงมาลัยมาเต็ม ซอกนงซอกในเดิม ผ้าหลังคา โอเค ใหม่มาก ผ่านภายในผ่านเลย สีก็เป็นสีบอลเขาเรียกว่าอะไรนะ บอลเงินนะ
บอลเงินฮะ
บอลเงินนะ
รอยมีรอยหนวดมงหนวดแมวพวกอะไรเนี่ย
อืม ก็มีร่องรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆ
ครับขนแมว
นี่ ก็คือไม่เก็บให้ไปแห้งๆอย่างนี้เลย ได้อันนี้ได้เป็นล้อแม็ก แล้วก็ได้ยางเป็นแม็กซิส นี่ประมาณนี้ ก็ถือว่าสีสันเดิมรวมก็มัน เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีให้เห็นก็ตามอายุอานามของของปีรถตัวนี้เกรดตัว E
ตัวนี้เปิด
ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้เปิดที่สามแสนหกหมื่นบาท
สามแสนหกหมื่น บาท ถ้าเงินสดก็ลดไป สองหมื่น ก็จะเหลือ สามแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเอง ประมาณนี้เนาะ แล้วก็รถปี สองพันเก้า
สองพันเก้า
สองพันเก้า นะ
ครับ
ดู นี่ตัวนี้นะ เปิดได้นะ เห็นไหม เดิมๆนะ เพื่อนๆพื้นปูกระบะก็เดิมๆหมดทุกอย่าง เปิดได้ตรงนี้เปิดได้ทุกคันนะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยนะ
ดูเครื่องฮะ
อ่ะ มาดูเครื่องกันเลยดีกว่า ภายในสองให้สองสองฝั่งเลย นี่ ภายในซอกนงซอกในเดิม ก็จะเป็นการง่ายกับเพื่อนๆนะ ในการตัดสินใจเลือกซื้อนู่นนี่นั่น สำหรับคนซื้อออนไลน์ไม่ต้องมาดูรถด้วยตัวเอง ผมเป็นสื่อกลางอยู่แล้วนะ พาเดินดู ห้องเครื่องก็จะเป็นแบบแบบมานี้เลย แต่ว่าก่อนล้างเนี่ยก่อนส่งมอบเขาล้างให้อยู่แล้วนะ
ล้างล้างอยู่แล้วฮะล้างเพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะจริงฮะ
อันนี้ให้เห็น ให้เห็นสภาพแรกเข้าก่อนประมาณนี้
อ่า
คันหน้าเลขเดิมเพจเพิดอะไรเดิมอยู่ครบ ก็ถือว่าโอเค ผ่านเรียบร้อย อันนี้ใส่ซิ่งเลย สีดำ
สีดำฮะ
โอ้โห เฟียวเว้ยแม็กเป็น ที อี สามเจ็ดด้วยนะ เป็นไงบ้างครับคันนี้ สวยว่ะ
ตัวนี้ Honda Jazz
แจ๊ส
ปี สองพันสิบแปด
แจ๊สปีสิบแปดราคาเปิดอยู่ที่
ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท
สี่แสนเก้าหมื่น บาท ถ้าเงินสดก็ลดไป สองหมื่น ก็เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่น
ครับ
ปีสิบแปด โอ้โห
ปีสิบแปด
อันนี้เป็นเกรดตัวอะไรอะ เกรดตัว เอส วี ป่ะ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนนะ ทรงก็สวยมากเลยนะทำมาเล่นไป เออ เราไม่รู้รู้เกรดเขาเนาะ ทรงก็สวยมากนะ รอบคัน แล้วก็ได้เซ็นเซอร์กะระยะมาทั้งหมดสองจุด สวยเนาะผู้ช่วยคันนี้ผ่านเลยอะ
ตัวนี้รับประกันฮะ
นี่ดูดิ
รับประกัน รับประกันเครื่อง รับประกัน
รับประกันเครื่องเกียร์เนี่ย เราให้ไปเลยปีหนึ่งนะ เป็นทะเบียนของกรุงเทพด้วยประมาณนี้ อ่ะ ดูภายในกันเลยดีกว่า สวย คันนี้จัดทรงสวย ใครมองหารถเก๋งใช้งานอยู่อะ วัยรุ่นสายซิ่งทั้งหลายน่ะ มาคันนี้เลย เฮ้ย สวย เบาะผ้านี่เดิมๆ แห้งๆเลย อืม ผ่านเลยผ่าน ผ้าหลังคาก็ โอ้โห ใหม่ เฮ้ย ใหม่ นี่น้ำหนักประตูก็ดี ใหม่มากนะ รอยแต้มน็อตยังอยู่เลย เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะ โอ้โห ใหม่มากนะเพื่อนๆตัวนี้ เบาะแน่นๆอยู่เลย อืม สวยสวยสวย ภายในสวยมากเลย อ่ะ ดูห้องเครื่องกันหน่อย โห ห้องเครื่อง ห้องเครื่องก็ถือว่าโอเคนะ แบตยังใหม่ๆอยู่เลยนะเขาแต้มมาเลยนะแต้มไอ
ครับ เอาแต้มมัน
เครื่องเล็กๆแต่แรงเบนซินเนี่ยพูดได้คำเดียว มีรอยแต้มโรงงานยังอยู่เลยนะ สีนงสีแต้รอยแต้มยังอยู่เลย อืม สวยสวยสวยมาก สตรงสติ๊กเกอร์นี่อยู่ครบ และที่สำคัญมันสีดำซึ่งจะเห็นขนแมวง่ายมากนะ แต่คันนี้ไม่มีขนแมวเลย รอยขนแมวแทบไม่เห็นเลยนะ สวยสวยสวยมาก คันนี้ผ่านเลย โอ้โห สวยสวยไม่พิติ อ่ะ ผ่าน
ครับ
เรียบร้อย ส่วนคันนี้ก็แจ๊สเหมือนกัน
แก๊สเหมือนกันฮะ
แม็ก แม็กอะไรวะเนี่ย แม็ก P พี วัน อ่า ประมาณนี้นะ แม็ก พี วัน แจ๊สตัวนี้เก่าลงมาหน่อย ปีเท่าไหร่ครับคันนี้
ปีสองพันสิบ
ปี สองพันสิบ ราคาเปิดอยู่ที่
สามแสนหนึ่งหมื่นบาท
สามแสนหนึ่งหมื่น บาท รถเก๋ง ถ้าสมมุติเงินสดเนี่ยลดไปก็เหลือประมาณ สองแสนเก้าหมื่น
ครับ
ประมาณนี้เอง ได้แจ๊สขับแล้ว โอ้โห สองแสนเก้าหมื่น เดี๋ยวนี้ แล้วที่สำคัญเนี่ย ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องเกียร์ เรารับประกันให้ไปเลยปีหนึ่งโอ้โหก็คือขับกันไปยาวๆ
รับประกันรับ รับประกันหนึ่งปี
ประมาณนี้ ข้างหน้าก็ได้เป็นโลโก้แดง นี่ โลโก้แดงเรียบร้อยดูวัยรุ่นดูสปอร์ตนะก็เหมือนเดิมสีโดยรวมๆเนี่ยจอดคู่กันเนี่ยยังไงก็หล่อนะคู่นี้ สีดำมาแบบ แต่ตรงนี้ต้อง ต้องเก็บนิดนึงนะ
ครับรถรถยังไม่ส่งครับ
ใช่ไหมตรงนี้ ไอหางปัดน้ำฝนมันหลุดไปใช่ไหม
ครับใช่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 ครับพอดีพอดีสั่งของมาแล้วฮะ
อ่าตัวนี้เดี๋ยวเรา ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราเก็บให้หมดทุกอย่างนะแล้วก็ได้ล้อเป็นยางฮันคุกอ่าเดี๋ยวระหว่างรอกุญแจเราส่อง เรื่องยางให้นะอ่า ยางปีสิบเก้าอ่านี่นะ ยางก็คือยังใช้ได้ประมาณปีสองปีนะปีสิบเก้า แล้วก็ถือว่าโอเคนะ สีดำแบบ โอเคเลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอันนี้สีดำผ่านมาก อ่ะเปิดแล้วนะ นี่ภายในเจ้าของเดิมหุ้มเป็นเบาะหนังให้ด้วยนะ นี่ เจ้าของเดิมหุ้มเป็นเบาะหนังให้นะตอนนี้เป็นหนัง แล้วก็คู่มืออยู่ครบนะ เข้ามาก็มีกลิ่นหอมผ่านเลย นี่ภายใน เป็นสีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะแล้วนี่เป็นหนัง สวยสวย เอาไปก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะไม่ต้องอะไรมากมาย นี่ สวยสวยหุ้มเบาะหนังเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ละที่มีให้เห็นเห็นอ่ะดูเครื่องกันหน่อยดีกว่า
ครับผม ครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้ล้างเครื่องล้างอะไรครับ
อ่ะ อันนี้ห้องนี้คือให้ดูความสดๆนะเครื่องเดิมๆยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บเลย
ยังไม่ได้ล้างไม่อะไรเลยครับ
เนี่ยคือคันนี้คือแรกเข้าของจริงเพราะว่า
แรกๆครับ พระพวกอะไรก็อยู่หน้ารถอยู่เลย
พระยังอยู่แล้วก็กระดาษทิชชู่ยังอยู่เลยอ่ะคันนี้นะดูความเรียวความสดนะก็คือยังไม่ได้ล้างเลย
ครับผม ครับยังไม่ล้างเพราะอะไรรถคันนี้เพิ่งเพิ่งซื้อเข้ามา
นี่ประมาณนี้ให้เห็นแบบความจริงใจ
ครับผมครับ
อ่ะ ประมาณนี้วันแรกเข้าเป็นอย่างนี้
ครับ
ประมาณนี้ก็คือเดิมคานหน้าเดิมแน่นอนนี่ประมาณนี้ฝากระโปรงฝากระโปรงเดิม ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้คร่าวๆ
ครับผมครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับผู้ช่วย
อ่าศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
สามสองหก
สาม สอง หก
หกหกเจ็ดเจ็ด
หก หก เจ็ด เจ็ด ติดต่อผู้ช่วยเดี่ยวได้เลยไอเบอร์นี้แล้วก็ไอดีไลน์เบอร์เดียวกัน
ครับผมครับ ครับ ขอให้เข้ามาครับผมครับ
แล้วก็ขอให้แวะเวียนเข้ามา ถ้าอยากได้รุ่นไหนทิ้งเบอร์ทิ้งข้อมูลไว้เดี๋ยวเราจะประสานให้
ครับผมครับ
ตั้งตั้งโจทย์มาผู้ช่วยเดี่ยวก็หาคำตอบให้ว่าเออปีนี้ราคานี้ อัตราประมาณนี้เพราะว่าผู้ช่วยเดี่ยวเนี่ยหารถเก่งมาก
เอาครับผมครับ ครับ
ครับเป็นไงคลิปนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยเดี่ยวมากครับขอบคุณครับนี่
ครับผมครับ